ว้าว โอ้ my god พี่น้องมาเด้อ จี้หอย (เชอรี่) กลางทุ่ง อ่ะ ไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง นี่ถั่ว ถั่วสดๆเลย ไร้สารเคมี มันซ่อนปะ ถ้าสิมาเก็บถั่ว มื้อนี้พาชมสวน เพิ่นกำลังเก็บอยู่ ได้หลายบ่ มัดละ 5 บาท 10 บาทเด้อ ถั่วหยัง เพิ่นเอิ้นถั่วหยังเนี่ย พันธุ์น้ำพองว่าซั่น พันธุ์น้ำพอง ยาวอัดละ ปลูกอยู่ปลายนาเลย บรรยากาศดีดียามเช้า นี่พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้อง พันธุ์น้ำพองเป็นถั่ว สวนถั่วแถวบ้านนะ นี่บักถั่ว ได้แล้ว หวานหวานพี่น้อง พันธุ์น้ำพองเนาะ หวานอีหลีพันธุ์นี่นะ กินสดๆได้เลยเพราะว่าไร้สารเคมี ท้องฟ้ากำลังงาม เพีย พระอาทิตย์ตกดิน ถั่วเฮา ยาวละ เก็บเอาแต่หน่วยตึงๆเด้อ เอาไปกินกับลาบ กินกับตำบักหุ่ง เอาไปตำ เดี๋ยวสิเอาไปตำสู่พี่น้องกินเด้อ นี่ก็สิสวนเป็นสวนพริก มันยังบ่เป็นดอก จักหน่อยเนาะ เฮาก็จะมาเก็บพริกต่อ นี่ข้างบักอันถั่วรอดหน้า บักถั่วน้อย อันนี้พริก สวนพริก พริกจินดาแดง เอาไปพริกแห้งแซ่บๆ นี่ อันนี้ข้างน้อย ข้างบักอันถั่วน้อย นั่นเป็นสวน สวนกล้วย นี่บรรยากาศทุ่งหลังนา เด็ดบ่ทัน หลายโพด หน่วยตึงๆพี่น้องเนี่ย ตึงคักตึงแน่ เด็ดเอาเลย กินเท่าไหร่เด็ดเอา นี่ ปลอดสารเคมีนะครับ เพราะว่าเราไม่ฉีดสาร เราไม่ฉีด บ่ได้ฉีดยาเลย เพิ่นบ่ได้ฉีดยาเลย เพิ่นปลูกแบบไร้สาร ขาย 5 บาท 10 บาทเนาะ เพื่ออยากได้สนใจมาซื้อเลย ไปขายถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ผู้ใดรู้จักสวนมาซื้อเด้อ อยู่นี่ หลังบ้านไฮโซบ้านนา เก็บไปเลยจ้ะ ป๊าด อ่อนซ้อน ระวังเด้อ อย่าเฮ็ดให้ดอกมันเหี่ย ดอกมันก็คืออันหน่วยบักถั่วนี่แหละ เกิดจากดอก นี่ดอกมัน นี่ เก็บมาได้ ป๊าด ยังหลาย เก็บมื้อเว้นมื้อค่ะพี่น้อง สวนบักถั่วค่ะ ถั่วหลายฮัก นี่สวนงามหลาย หลังบ้านเลย นี่หลังบ้านโอมเลย ทุ่งนา หลังบ้านจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ เป็นทุ่งนา แล้วก็จะมีสวน สวนบักถั่ว สวนบักพริก พอก็เป็นทุ่งนาอีก พระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นพี่น้อง บ่แม่นตกดิน ว่าผิด จ้า ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับไฮโซบ้านนาแล้วเด้อจ้า กับเพจปะไปเลาะ มื้อนี้สิพามาเลาะ มื้อ โอ๊ย ลิ้นรัวพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเลาะกินจี่หอย เบิ่งหอยเฮา ไฟกำลังฮ้อน กับตำบักถั่ว บักถั่วที่ไปเก็บมามื้อเช้าอยู่สวนพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นถั่ว สวนบักถั่วบ่พุ้นน่ะ อยู่ปลายนาเฮาเลย ไปเก็บมาแต่เช้าเลยพี่น้อง บัดนี้สิมาตำบักถั่ว จี่หอย มีไข่ต้มนำ ดังไฟเรียบร้อยละ ไป เบิ่งเลย เบิ่งกันเลย มาเบิ่งใกล้ๆกันเลย มีหยังกินแหน่มื้อนี้ บักถั่วจ้ะพี่น้อง บักถั่วพันธุ์น้ำพอง หวานหวาน นี่มีหอย หอยเฮาเสียบไม้เรียบร้อยแล้ว ผักแกล้มก็สิมีบักแตง มีบักกะหล่ำ ไข่ต้ม ต้มมาเรียบร้อย ยางมะตูม ดังไฟเรียบร้อยแล้ว เอ้า ได้เวลาจี่หอยแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าพึ่ง มีน้ำเก๊กฮวยนำมื้อนี้ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ได้เวลาจี่หอยแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนที่จะจี่หอยมื้อนี้ เมนูจี่หอยเหมาะกับเป็นเมนูที่เป็นกับแกล้ม รู้บ่ว่าหอยเอามาแต่ไสพี่น้อง หอยนี่อยู่ห้วย อยู่นา เก็บเอาเลยเพีย อ่อนซ่อน อยากกินจี้หอยมาโดนแล้ว บ่ได้กินจี้หอยโดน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  จำได้ จำความได้ แม่เคยเฮ็ดให้กินตอนประมาณเป็นเด็กน้อย ย้อนวัยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เมนูจี้หอยเป็นเมนูกับแกล้ม พลาดได้ไหนน้ำเก๊กฮวย ขออนุญาตเป๊กกันนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย มีแฮงเด้ 3 บ้าน 10 บ้าน ไฟฮ้อนแล้ว วันนี้เดี๋ยวโอมจะเอาหอยไป หอยของเฮาไปใส่น้ำจิ้มที่เฮา น้ำซอสที่เฮาคลุกปรุงเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ มักไผมักมัน เดี๋ยวสิคลุกก่อน เอ้า มันคือบ่ลงไปเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอมก็สิใส่พวกซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็อันรสดีเนาะ ใส่แบบตามใจชอบ เดี๋ยวก็สิโรยข้าวคั่ว แล้วก็โรยอันพริกผงเทิงๆ เพิ่มรสชาติให้มันแบบว่า มีกลิ่นอายของพริกเผ็ดๆ แม่นบ่ เดี๋ยวใส่มือดีกว่า นี่ เข้าเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เข้าเบิ่งใกล้ๆ แล้ว เห็นปะ เขาก็สิเอือกประมาณนี้ น้ำซอสของเฮาเข้มข้น เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ไฟกำลังฮ้อนพี่น้อง จีลงไป หอยแบบตัวใหญ่ๆ เลย มาเลยจ้า มากินจี่หอยนำกัน หลายไม้เลย จักไม้นี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดไม้ กินผู้เดียวแปดไม้นี่ละ บัดนี้สิโรยข้าวคั่วลงไป เพิ่มกิมมิค ฟิวชั่นฟู้ดนะพี่น้อง หากินยากเด้อจ้าพี่น้อง หากินยากเด้อจ้าพี่น้อง จี่หอยสมัยนี้เด้อ สูตรเด็ดเคล็ดลับนี่ เฮาก็สิโรยไป ที่สำคัญ พริกผงโรยเข้าไป มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้อยากกินแบบซีดๆ หอมหอมหอมคักหอมแน่ มามามา จี่หอยแกล้มกับน้ำเก๊กฮวย เข้ากันดีคัก บรรยากาศกลางทุ่งนา ฟ้าวมา ฟ้าวมา มีแฮง มีแฮง มีแฮงพี่น้อง หอมหอมหอม ไฟกำลังแฮง เดี๋ยวมันสุกอีกรอบหนึ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ เดี๋ยวสิโรยสองข้างเลยพี่น้อง อันนี้ข้างนี้ ไฟกำลังพอดี โรยอีกข้างหนึ่ง ว้าว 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 หอม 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 เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ หอมหอม จวด จวดคักจวดแน่ อ่ะ มาก่อน อย่าใกล้หลาย มันฮ้อน ว้าว โอ้ my god พี่น้องมาเด้อ จี้หอย (เชอรี่) กลางทุ่งนา มาตอนนี้ยังทันเด้อจ้า สิว่าบ่ชวนเด้ ตักน้ำซอสราดลงไปเพื่อความแซ่บ จวดจวด น้ำซอสสูตรพิเศษ แซ่บแซ่บแซ่บ บัดนี้สิไปตำบักถั่วละ รอให้หอยสุกก่อน มาจ้ะพี่น้อง เข้ามาใกล้เลย แซ่บครับ กับแกล้มชั้นเลิศ ปาด มีแฮง ตำบักถั่วต่อ เข้ามาใกล้ๆ พี่น้อง เข้ามาเลย ตำมาแหลกๆ พี่น้อง เบิ่งสีสัน หวานไหมครับ บ่ต้องใส่น้ำตาลหลายเด้อจ้า ปรุงรสกันเลยต่อ เสร็จ ตากินบ่ ซิมกันเด้อ ซิมกันเด้อ ขออนุญาตซิมก่อน อ่ะ ไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องตำบักถั่ว จี้หอย แล้วกะ มาเบิ่งตำบักถั่วกันเลย พี่เข้ามาใกล้พี่น้อง จังได้สิกินเบิดเนาะ ตำกินผู้เดียวเด้อจ้า บักถั่วสดๆหวานๆกรอบๆ โอ้ย น่ากินบ่ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ นัวคัก มีน้ำเก๊กฮวย มา วันนี้เฮาสิตั้งตากินแล้วจ้าพี่น้อง เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ 5 โมงแลง เป็กก่อน มาเลยจ้าพี่น้องเสร็จแล้วตำบักถั่วของเฮา หวานหวานหวาน ไข่ต้ม ตำถั่วไข่ต้มเข้ากันดีมากๆจี้หอย ได้เวลาจี้หอยแล้วจ้าพี่น้อง ไปกันเลยจ้าตำบักถั่วแซ่บๆ กับตำบักถั่วกับเอียงกะวะจี้หอยแล้วก็ข้าวไข่ต้ม เป็นจี้หอยที่แซ่บที่สุด ตอนนี้เคยกินมา เพราะว่าบ่ค่อยได้กินโดนๆเทื่อ ส่วนมากจะได้กินแค่ ตำปลา ลาบหอยจี้หอยบ่ค่อยได้กิน เป็นกับแกล้มชั้นเลิศ ลองเฮ็ดกันดูพี่น้องแซ่บๆกินกับเก๊กฮวยบ่ แซ่บยังตายโอ้ เข้ากันดีเข้ากันดี คำแรงมากเลยพี่น้องพากันได้ยังกินแรงเนาะ มาซุนกันด้วยจ้ะ ไข่ต้ม ว้า ได้จี้หอยจังฟิน แซ่บแป๊ะตาย ฟิน ฟินคัก จี้หอย แซ่บ ตำบักถั่ว นัวคัก ขอบคุณอาหารสำหรับมื้อนี้ แซ่บคัก ฟิน ฟิน ครับ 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 โอ้ แซ่บคัก มีแฮงพี่น้อง กินหอย แก้มเก๊กฮวย แซ่บ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ฟ้าวมาเร็วๆ พี่น้อง มากินนำกัน อยู่กลางทุ่งนา สุดยอดเลยเมนูนี่ ตำบักถั่ว บักถั่วหวานหวาน การันตีโดยเชฟไฮโซบ้านนา มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังกินดี พี่น้อง อยากให้ไฮโซเฮ็ดหยังกินดี คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าจะมีความสามารถเฮ็ดได้บ่ อันใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ด อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็สิพยายามเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็คิดบ่ออกว่า โอ๊ย มื้อนี้เฮ็ดหยังกินวะ เพราะว่าเคยเฮ็ดไปแล้ว ตำบักหุ่งบ่ เฮ็ดไปแล้ว อยากเฮ็ดเมนูแบบแปลกๆ ที่แบบว่า พี่น้องอยากเบิ่งนำ เมนูคาวหวานบ่ หรือว่ากับแกล้ม ของทานเล่นบ่ แม่นบ่ ต่อจ้ะ ต่อ ต่อ ตำบักถั่วก็สิเบิดแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่ เข้ากันดี ไข่ต้ม จี้หอย ตะเว็นกำลังสิตกดิน ทุ่งนา ข้าวกำลังเขียว ฟ้ากำลังสีสวย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน ริมโขง ถัดจากบ้านโอมประมาณ 2 นาที เดี๋ยวพาไปเบิ่งริมโขงบ้านเฮา กินตำบักถั่วกัน หาน้องแซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก มื้อนี้กะพอส่ำนี้จ้าพี่น้อง มีตำบักถั่ว จี้หอย ไข่ต้ม แซ่บอีหลี บายเชฟไฮโซบ้านนา มื้อหน้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่ง สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะขอบคุณหลายๆ ทุกคลิปเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ คนที่กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้กะสิขอตัวไปแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอวยพรพี่น้องก่อนว่า ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อยู่รอดปลอดภัย มีเงินมีทองใช้ตลอด บ่ขาดมือ มื้อนี้ไปแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจปะไปเลาะ YouTube กับ Facebook ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อ